คุณครูขาเตรียมนักกีฬาไว้มาเตรียมไว้ด้านหน้าเลยนะคะเดี๋ยวจะรับทุกรายการเลยนะคะเมื่อสักครู่ที่เราทำการแข่งขันไปนะคะ
เตรียมวิ่งเดี่ยวเลยนะคะวิ่งเดี่ยวชายหญิงนะคะตามด้วยวิ่งผลัดนะคะ
เก่งมากโอ้โหดูสีชมพูซะก่อนคึกคักน่าดูนะคะ
ยังไม่หมดแรง
เต้นไปด้วยลูกเต้นไปด้วยเอาเต้นไปด้วยเอาเต้นด้วยเก่งมาก
เต้นต่อได้
สีชมพูเยี่ยมคึกคักตลอดนะคะเก่งมากอ่ะรับเหรียญขอบคุณครับขอบคุณค่าด้วย
ขอบคุณค่ะด้วยลูก
วันนี้เป็นการแข่งขันของปฐมวัยปีที่1นะคะแล้วก็ปฐมวัยปีที่2แข่งขันวันที่เท่าไหร่คะครูนก
วันศุกร์ที่ 8 กันยายนนี้นะคะใช่ค่ะ
วันศุกร์ที่ 8นะคะ เป็นของนักเรียนปฐมวัยปีที่2แล้วก็วันที่15จะมีพิธีเปิดปิดนะคะมีการเดินขบวนพาเหรดด้วยนะคะ
ยิ้มเลยลูกยิ้มเลยค่ะยิ้มเลย มองกล้องลูกมองกล้องนะคะโชว์เหรียญลูกโชว์เหรียญแล้วยิ้มหวานเลย
ชูเหรียญชูเหรียญขึ้น มองกล้องมองกล้องเลยเก่งมากเยี่ยมมาก
หลานลาวอ่ะ
ยิ้มด้วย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  โอ้โหร่าเริงมากน่ารักมากค่ะลูกน้องมองกล้องมองกล้อง <laughs> แบตไม่หมดเลยนะคะสีชมพูนี่แบตเยอะจริงๆ ครูโบไม่ค่อยมีรูปของเขานะคะแจมของเขาไปทั่วเลย <laughs>
ทุกสี
อยู่สีฟ้าฉันก็ถ่ายกับสีชมพูได้ <laughs> ไม่ค่อยได้ขึ้นรับเหรียญ
ค่ะต่อ
สีฟ้าได้แล้วค่ะสีฟ้าได้แล้วได้เหรียญทองแดงฟ้าเก่งมากสีชมพูก็เก่งนะคะสีเหลืองก็เก่งเก่งทุกสีเลย
ค่ะสำหรับผลการแข่งขันนะคะน้องอันสาชายหญิงอนุบาล1นะคะที่3ได้สีฟ้านะคะ คุณครูเตรียมนักกีฬารับเหรียญนะคะวิ่งเดี่ยวชายอนุบาล1นะคะ ชมพูแดงฟ้าวิ่งเดี่ยวหญิงอนุบาล1ฟ้าเขียวแดงนะคะ ยืนรออยู่ด้านข้างเวทีเลยนะคะสำหรับ นักกีฬาวิ่งเดี่ยวชายอนุบาล1หญิงอนุบาล1นะคะ